อำเภอจุน ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของจังหวัดพะเยา มีเนื้อที่ประมาณ 460 ตารางกิโลเมตร มีประชากรทั้งสิ้น 48,131 คน และมีการแบ่งการปกครองออกเป็น 7 ตำบล 86 หมู่บ้าน นายจรินทร์เก่งสงวนสิทธิ์ นายอำเภอจุน มีเป้าหมายการบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้แก่พี่น้องประชาชน ด้วยแนวคิด อยู่จุน อุ่นใจ ไม่เจ็บ ไม่จน ผ่านการขับเคลื่อนโครงการอำเภอบำบัดทุกข์บำรุงสุขแบบบูรณาการอย่างยั่งยืน และโครงการ 1 ตำบล 1 หมู่บ้านยั่งยืน เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา โดยเน้นการแก้ไขปัญหายาเสพติดด้วยกิจกรรม พลังจุน พลังใจ ปลอดภัยยาเสพติด ควบคู่กับการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาประยุกต์ใช้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนอย่างยั่งยืน ด้วยกิจกรรม 7 อ อิ่มอุ่นใจกายอยู่สุขสบายและปลอดภัยแอทอำเภอจุน กิจกรรม พลังจุน พลังใจ ปลอดภัยยาเสพติด หลังจากการเข้ารับการอบรมที่จังหวัดลำปาง ทีมผู้นำนักขับเคลื่อนยุทธศาสตร์นำการเปลี่ยนแปลงอำเภอจุน ได้กลับมาขยายเครือข่ายไปยังส่วนราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ภาคเอกชน ภาคประชาสังคม ภาคศาสนา ภาคสื่อมวลชน และภาคประชาชน โดยร่วมกันประกาศเจตนารมณ์ พลังจุน พลังใจ ปลอดภัยยาเสพติด เมื่อวันที่ 9 มีนาคม 2566 และสร้างการมีส่วนร่วมของประชาชนในการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดเป็นวงกว้างยิ่งขึ้น ด้วยการประชาคมหมู่บ้านสร้างกฎหมู่บ้านด้านการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดโดยเฉพาะ เพื่อมุ่งหวังให้ประชาชนตระหนักถึงความสำคัญและระเบิดพลังจากในชุมชนถึงการต่อสู้กับพิษภัยของยาเสพติด ด้วยการให้ประชาชนคิดสร้างกฎสำหรับชุมชนด้วยตนเอง นอกจากนี้ ทีมผู้นำนักขับเคลื่อนยุทธศาสตร์การนำการเปลี่ยนแปลงอำเภอจุน ยังมีบทบาทสำคัญในการบำบัดรักษาผู้ติดยาเสพติด โดยการเข้าร่วมเป็นวิทยากรตลอดการอบรมของค่ายอบรม ตามโครงการช่วยเหลือผู้ป่วยยาเสพติดของศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคมจังหวัดพะเยาสาขาอำเภอจุน โดยได้นำผู้เข้าร่วมการอบรมทำกิจกรรมในหลากหลายด้านอาทิ กิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์ กิจกรรมพัฒนาอาชีพ กิจกรรมปรับทุกข์ผูกมิตร และกิจกรรมสันทนาการเป็นต้น
เอากายยิ้มสู่ฟันฝ่า คอยรักดวงใจ มั่นในคำสัญญาสร้างสรรค์มวลประชา นี่คือสัญญาข เรา ทั้งหมดตรง หันหน้าไปทางทิศใต้ปฏิบัติ
กิจกรรม 7 อ อิ่มอุ่นใจกายอยู่สุขสบายและปลอดภัย แอทอำเภอจุน จากเป้าหมายของโครงการ 1 ตำบล 1 หมู่บ้านยั่งยืน เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา ทั้ง 7 ด้าน อำเภอจุนได้นำมาประยุกต์เป็นกิจกรรมเพื่อขับเคลื่อนในหมู่บ้านยั่งยืน ใน 7 ตำบลของอำเภอจุนดังนี้ กิจกรรมที่ 1 มีบ้านอุ่นกาย จากการสำรวจข้อมูลไทย QM พบว่ายังมีบ้านที่ไม่มั่นคงของผู้ยากไร้ และยังมีบ้านที่ไม่ถูกสุขลักษณะอยู่จำนวนหนึ่ง จึงได้ประสานความร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และด้วยพลังของชุมชนเอง จึงสามารถซ่อมแซมครบทุกหลังคาเรือนเรียบร้อยแล้ว กิจกรรมที่ 2 มีอาหารอิ่มกาย ได้มีการขับเคลื่อนให้ทุกครัวเรือน ทุกหมู่บ้าน ปลูกผักสวนครัว มีแปลงผักของชุมชนตามถนนหนทาง มีที่ว่างเพาะปลูกผักแล้วตั้งกลุ่มช่วยกันดูแล สร้างคลังอาหาร ตามโครงการบ้านนี้มีรัก ปลูกผักกินเอง ซอยนี้มีรัก ปลูกผักแบ่งปัน และทางนี้มีผลผู้คนรักกัน กิจกรรมที่ 3 มีสิ่งแวดล้อมอยู่สบาย ขับเคลื่อนการจัดทำถังขยะเปียกจนครบ 100% มีการรณรงค์การแยกขยะอย่างเป็นรูปธรรม มีการปลูกต้นไม้ในที่สาธารณะที่สำคัญของหมู่บ้าน และมีการร่วมกันรักษาสิ่งแวดล้อมในชุมชนให้น่าอยู่ กิจกรรมที่ 4 มีชุมชนอุ่นใจ ก่อเกิดความร่วมมือของประชาชนและการรวมตัวกันเป็นคุ้มบ้านที่เข้มแข็ง กระตุ้นให้ประชาชนเกิดความรักความสามัคคี ทำกิจกรรมร่วมกันในชุมชน เพื่อดูแลช่วยเหลือพึ่งพาอาศัยกัน กิจกรรมที่ 5 มีกันและกันอยู่เย็นเป็นสุข มุ่งเน้นให้ชุมชนมีกิจกรรมจิตอาสา มีการพบปะกันเป็นประจำในระดับคุ้มบ้าน และคณะกรรมการหมู่บ้าน เพื่อร่วมพูดคุย ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมรับประโยชน์ร่วมกัน กิจกรรมที่ 6 มีวัดอิ่มใจ มีการส่งเสริมให้ประชาชนเข้าวัดทำบุญตักบาตรในวันสำคัญทางศาสนา และการจัดกิจกรรมทางศาสนาและวัฒนธรรมร่วมกัน ระหว่างวัดและชุมชน อาทิ การฟังเทศน์มหาชาติ การร่วมก่อเจดีย์ทรายเนื่องในวันสงกรานต์ การร่วมกันจัดทำกฐินผ้าป่าเพื่อนำเงินมาพัฒนาวัดและชุมชน โดยเฉพาะอย่างยิ่งกิจกรรมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระพรชัยมงคล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ที่จัดขึ้นทุกวันที่ 28 ของทุกเดือน และกิจกรรมที่ 7 มีสังคมอยู่ปลอดภัย มีกิจกรรมการช่วยดูแลคนในครัวเรือน หมู่บ้าน ชุมชน ไม่ให้ติดยาเสพติด มีการจัดสภาพแวดล้อมในชุมชน ให้ปราศจากความเสี่ยงจากทั้งภัยธรรมชาติ ภัยอันตรายจากอุบัติเหตุและอาชญากรรม และมีการจัดตั้งด่านชุมชนในช่วงเทศกาลสำคัญของทุกปี และสำหรับการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาความยากจนของคนทุกช่วงวัยในระบบไทย QM นั้น จากการสำรวจอำเภอจุนมีปัญหาทั้งสิ้น 8,598 ปัญหา และได้บูรณาการความร่วมมือกับภาคีเครือข่าย เพื่อแก้ไขปัญหาไปแล้วทั้งสิ้น 8,218 ปัญหา และอยู่ระหว่างการแก้ไขปัญหา 380 ปัญหา ซึ่งส่วนใหญ่เป็นปัญหาที่ไม่สามารถแก้ไขได้ในระดับอำเภอ โดยเกือบทั้งหมดเป็นปัญหาเกี่ยวกับการขอมีเอกสารสิทธิ์ในที่ดินทำกินทั้งสิ้น